เอสเปรสโซ่เข้มๆ มีเยอะ แต่ถ้าเข้มพอดี ต้องสูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20% ของซูเปอร์เอสเปรสโซ่ 3 in 1 หอมคั่วแน่นเข้ม เต็มข้น อร่อย เข้มพอดี สุดลงตัวซูเปอร์เอสเปรสโซ่ 3 in 1
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง 7 ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาเรเออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
นมเปรี้ยวไอวี่อร่อย ยิ่งดูด mood ยิ่งดี นมเปรี้ยวไอวี่ลองเลยไอวี่
ตากผ้าหน้าฝนใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ยังเหม็นอับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ อยู่นั่น หอมนาน ต้องดาวนี่แพชชั่นสูตรใหม่ หอมสองเท่า ช่วยต้านกลิ่นอับหอมนานเกินคาดดาวนี่
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล